สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ เราก็จะมา รีวิวแอป map Monster นะคะ เข้าไปเลย โอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปโหลด map นะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลด map โอเค นี่ผมจะเอาเป็น map Jungle อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็น map มินิเกมนะครับผม แล้วก็มารอดูนะครับ ว่ามันมีอะไร โอ้โห ดูนะครับ โอ้โห น่าสนุกมากนะครับ สมมุติถ้าอยากจะได้ map นี้นะ กดตรงที่ดาวน์โหลดนะ กดปุ่มนี้ โอเค แล้วก็รอสักนิดนึง โอเคนะครับ สมมุติโหลดเสร็จแล้วก็ มันก็จะโผล่ขึ้นให้เลยนะฮะ ได้ทุกเวอร์ชันนะครับผม เชื่อผม เชื่อผม โอ้ map แหกคุกนะฮะ โอ้ ชอบแบบนี้นะ โหลดเลย โอเคนะครับ เราก็จะมาไว้รีวิววันหน้านะฮะ โอเค ก็โหลดสักนิดนึง ก็นี่ก็พื้นที่มันก็เยอะพอสมควรนะฮะผม โอเค ก็รอกันสักนิดนึงนะครับผม โอเค ตอนนี้ เราก็โหลดได้ 60% แล้ว ก็รอนะครับผม โอเค พอโหลดเสร็จก็เข้า Minecraft คุณเล่นได้นะฮะ แต่ผมจะไม่ขอเข้านะฮะ เพราะว่า มันจะเสียเวลานะฮะผม โอเคนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคนะครับ โอเค ไปเจอกันวันหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ